สวัสดีครับพี่น้องสุผู้สุคนมื้อนี้สาวเจ้ยบ้านหัวนาพาเลาะ พามาลองทดสอบ ขุดจีนูนรอบแรกของปีนะคะจีนูนแดงจีนูนคังประมาณนี้นี่
อ่ะ
พอแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีแฟนครับทุกท่าน
เพราะว่า มันลงมาทันหลายปานไหนดอกเพราะว่า
มันเพิ่งจะ
ปกติเขามา เพิ่งจะนี่ห้าก็สิลองก่อน
ครับ นี่ครับ อันนี้หลุมเก่าดินี่
งานแต่
ว่าเนี่ยอาจจะเป็นหลุมที่เขาขุดก็ได้หรือหลุมของไอ้เสือ
<laughs>
ผู้ใดขุดเนาะนี่เนาะหลุมนี่เนาะ
โอเค
มาหมองเก่าครับมาซ้อมเมืองซื่อๆครับพี่น้อง
ว่า
เมืองว่า เพิ่นสิโตใหญ่โตแข็งซ้ำไหนกินนู่นแดงกินนู่นคังนั่นแหละ
อืม
ปีวังหันนี่ นับกันระทึกใจขนาดเลย
เออห้องแน่
หูแน่60 80โตก็มี
อุ้ย ห่วยคือโล้มไปอันนี้อยู่ ระวังขี้ดินฝงเขาตาเด้อค่ะ ห่วย มันออกคือมันขึ้นกกใหม่เขามาไต่เอาบ่
โหน่านะ
มันรวมไปผุ่นอยู่ไดอุ้ยปกติก็สิอยู่รอหิมอันนี้เลยเด้ ให้
ขุดทางฝีมึงกันนะ ขุดแล้วต้องถมเด้อพี่น้องขุดจีนู่นนี่
เพราะว่าย่านไข่เขา ถ้าหาเขาว่างไข่จังซี่นะ
แม่น
ว้าย
เพิ่นสิได้แพ้นะหูแรกดินี่
อุ้ย
สรุปหูแรก
เหี่ยว
คือเจิมมันแท้เนาะหูแรกนี่เนาะ บ่ทันได้เห็นครับ
หวยนี่อยู่ใต้ต้นด้วน
มา กล้วยที่สองครับกล้วยที่สองพี่น้อง
หลุน หลุนนะจักโตนี่
นี่
เป็นจีนูนคัง
ตัวแข็งปะ
แข็งแข็ง
โอซี่ ฮะ ลุ้นกันครับ
สอง
สองแล้ว
คือเห็นเหลื่อมเหลื่อม
ใจเย็น บ่ท่านได้ฮอดฤดูกาลของเพิ่นอีหลีเด้อพี่น้อง
ยังมาทันอีหลีอีหลอ
ใจเย็นๆแต่ว่าใกล้แล้วล่ะเพราะว่าฝนลงแล้วไหม
แข็งอยู่
สาม
สาม
ฮะอันนี้ขุดอีนู่นนี่แม่นเลยล่ะ เรียนคณิตศาสตร์ นับเลขนับนิ้วครับ
อุ้ยไข่หยังอะ
เนี่ย
ไข่นุ่นนั่นซ้ำนี่อยู่บ่ไข่ขี้โก้หน่อยคือหยังไข่แง่บ่
ใคร ประมาณนั้นล่ะคิดว่า
อุ้ยเดี๋ยวสิถมไว้
ถมไปเด้อ
อุ้ยอยู่อุ้ยไข่อีหยังเดิน
ใครเอาออกไปข้างๆก่อน เป็นไข่แง่ไข่พวก
หุ่นดิอุ้ย
นู่นว้าว
หนึ่งสองอีก
ฟังหันเท่าไหร่แล้วเฮ้ย
สามละ
3 4 5
นี่
6
หก นี่
5ใส่ล่ะ
นี่
7
ฮั่น
นั่นนั่นนั่น
แปด
8นั่น
ไหใบใหม่อู้
จี รุ่น คาดว่า8นี่ละ
8 9นี่แหละเพราะว่าใหม่ๆอยู่ อู้นั่น
นั่น เก้าครับ
ยังหลวมอยู่ ตอนนี้ ไอ้ อุ้ย ห่วย
10แล้วพี่น้อง10แล้วครับ รุ่นอีก
อุ้ยนั่น
หลวมนั่น
ว้าย11 12
12
โลนึงล่ะ
ฮ่า ไม่ นั่น
ยังเหงา
นะ13สิ
เนี่ย
นะจี
อันนั้นบ่แม่นบ่แม่นห่างใหม่ห่างใหม่เดี๋ยวนั่นนั่นนั่น
เนี่ย จี ใส่
โอ้ย
ใจ
14
14 15 16 17
อุ้ยหล่นเด้อตัวนี้เด้อ
17อยู่พี่น้อง17อยู่ นั่นดิ
ยังว่ามันหล่นปีก
ที่ โอ้ยเอาใส่ไว้ก่อนปกติหอดงามพวกผมสิอันใส่กับคูหน่อยแล้วใส่น้ำมาพร้อมมันนะ
มันจะได้ขี่ออก
แม่นเอาตอนนี้อยู่17อยู่เด้อพี่น้อง
17อยู่เดี๋ยว
ยังค้างอยู่17อยู่เดี๋ยวใจเย็นๆครับ
เคลียร์มันก่อน
ใจเย็นใจเย็น เป็นจังได
17โต
คาดว่า17ตัวนี่ครับ ขอความร่วมมือเด้อพี่น้องขุดแล้วก็ขอให้ถมนี่
ผู้ใดมากวน
แม่นแม่นครับขอให้ถม เพราะว่าเฮาสิได้กินแบบยั่งยืน
เขากิน
ขอความร่วมมือกันครับขอความร่วมมือ
บ่ยากดอก
บ่ยากบ่ยากบ่ยาก
มันสิได้ไข่มันออกมา
แม่นครับเฮาสิได้กินหลายๆอยู่จังซี่ตลอดปีและตลอดไปจังซี่แหม พี่ อันนี้ก็อยู่แต่ว่าพุ่น นั่น นี่
อ่ะ เป็นขวยหลุมเก่าจังซี่
แม่น
มันเป็นขวยจะมันสิได้หลาย อาจสิเห็นขวยบ่ชัดเพราะว่าเขาเสยเคลียร์ไปเนี่ยล่ะ
แม่น
หลุมเก่า
สิบอกเทคนิค
โต
บ่หวงครับเทคนิคการหา
โตขวยๆอย่างสิหลาย
แม่นตัวคุยๆสิหลายแล้วก็
เป็นอีนู่นคัง
หาน้ำแถวต้นดวนครับ ท่านใดรู้จักต้นดวนกันลุยเลย เราไม่หวงเทคนิคความรู้ หาอยู่หากินน้ำกัน
เจ้านี่จะแม่นดังแหมบด้นเนาะ
โดนเติบอยู่ปีนี้ จักเป็นจั่งใด
อุ้ย กินแต่น้ำเย็น เอายาก ให้กว่าเด็กหน่อย อันนี้พุยๆแล้วฮอดแล้ว
นะ
นี่
หนึ่งแล้วครับอ้าวนับเด้อพี่น้องเด้อมานี่เด้อ
เอาใส่มือเจ้าไว้ก่อน
ขอบคุณครับ
มันข่ามันข่า เฮ้ยนั่นๆๆอุ๊ยเพราะว่า
เบาๆ
นับติล่ะ
ให้พี่น้องนับมานี่
เอา อ๋อปีก
ปี
หูมันดูดูออกมาอยู่ อะไร
เฮ้ย
มันโลมอยู่เนี่ย คันมันอันนี้ อะไร มันสิโลม มันสิหอดอีหยังเกาะพงอันนี้มันนี่ หลายแค่แหละ อุ้ยมันค่า
สรุป2โตครับ แต่ทีนี้2โตแน่เป็น10แน่หลายโตแน่เป็นเรื่องธรรมดาพี่น้อง
ยังไม่ก็ยังว่า
ยังไม่อยู่ยังไม่อยู่ใจเย็นๆครับใจเย็นๆ
พอโต๊ะหวย
คาดว่าขวยนี่มีหลายครับ มึงขวยเพิ่นติล่ะ นี่
เนี่ยขุดออกกว้างๆ
ลักษณะเพิ่นอยู่เพิ่นก็สิอยู่น้ำต้นไม้น้อยน้ำปลาเด้อพี่น้อง
ปลาแล้วเนาะสิไปอยู่น้ำพง
กูดอกกว้างๆเล็กน้อยก็ได้ นั่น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  นับครับ
หนึ่ง ยังอันนี้ลงไปหลวมลงไปอยู่
ตัวนี้ตัวเห็นตัวแรกนี่คือเพิ่นลงสุดท้ายหมู่
อุ้ย พูดหลวมอันนี้แล้ว ตกแบบว่าตกผงไหม
ผงปวกบ่
บอ อุ้ยอุ้ยย่านซับขนาดใส่เสียมหน่อนั่น
อุ้ยนาน
โอ้ยเดี๋ยวเราหลุดก็เดี๋ยว
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
แป๊บนึง
มาเคลียร์ขึ้นมาแล้ว
ซับ ขึ้นก็มี
เคลียร์ขึ้นมาแล้วพี่น้องเคลียร์ขึ้นมาแล้วเคลียร์ขึ้นมาแล้วตกพงหนึ่งแล้วดินี่เด้หนึ่ง
ให้หนึ่งแล้ว เอา
นับมานี่
สอง สามสี่ ห้า
ห้า
หก
หก เจ็ด
เจ็ด
เดี๋ยวใจเย็นแปด ตกพงแล้วทีนี้ไปเรื่อยๆนี่นะพี่น้อง
พี่
เก้า
เคลียร์ขึ้นมา
เดี๋ยวซออีกซออีก
นี่
10
พี่ขึ้นมาพี่น้ำพี่เคลียร์ขึ้นมา
11
อุ้ย
แล้วพูด
12
2 13 13เห็นแล้วเห็นแล้วนั่นดิ
13
3นั่นดันจีดินออกมาแล้วนั่นดันจีดินออกมาแล้ว
14คันบ่ใส่นิ้วอันนี้ก็ย่านอันนี้ไหมแบบว่า
มึงที่ละ
เธอเนี่ยก็มันเกาะนั่นน่ะความจริงอะสิใส่ถุงมืออยู่ดอกพี่น้องก็อาจสิเป็นห่วง
เมียน เอาใส่ไว้ก่อน
14 14แล้วเด้อ
14ละติจื้อไว้เด้อพี่น้อง
ใส่กระสังจะกินง่าย
คลิปแรกของปีครับจีนุ่นแดงจีนุ่นคัง คลิปแรกของปี67มา
นี่
ตามไปลุ้นกันต่อครับ
14แล้ว
ค่อยๆเคลียร์กันมา
อ้าวถือ
15
นับติล่ะ
16 17นั่น18
เย่จะฝ่าว
แน่
มันก็สิลงเด้บัดนี้ รุ่นยังมีอยู่เอาสิไป
18แล้ว
โอ้ย หากใหม่หน่อยมันดีด
เสียมใหญ่นี่บ่เหมาะปานใดเด้อพี่น้อง
แม่น
เพราะว่าหากไงเพิ่นหลาย ต้องเสียมแบบเสียมน้อยเสียมกลางเท่าใดล่ะฮึ
โอ้ย 19บัดนี้
19
20
20
เอ้ย โอ้ย ปาด
21ฮะแต่ละมือนี่เราต้องลุ้นพี่น้อง
22
22แล้ว
23
23สถิติของแต่ละมือนี่
ต่อไป
แม่น
บ่ทันเบิดแท้แหละ คิดว่าเนี่ยนั่น
นั่น
24
24 25
25
25เอาใส่ก่อนบ่26 26 26
นี่เดี๋ยว 26
26หนุ่มมือผมแล้ว
โอ้กำไว้นั่น บ่นี่หรอก
มันไตออก
กำแน่ๆนั่น
แน่นย่านเพิ่นมุน
27
27
มันสิมุนได้จังไดเจ้ากำ
เพิ่นไตออกไหม
ได้ออกจากมือนะนั่นๆๆ 28
ครับ นั่นออกแล้ว 28แล้วพี่น้อง
8แล้ว
ปุ่นออกแล้วอุ้ย
โอ้ย
เอา28อยู่เด้อพี่น้อง ลุ้นกันว่าสถิติของวันนี้จะกี่ตัวต่อหนึ่งรูหนึ่งขวย
8แล้วอุ้ย เอามาต่อเลย
อ่ะ
ยังมีอยู่ นั่นน่ะ
29ครับ
อุ้ยแดดออกล่ะ
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าออก30ครับ
ตัวใดรวมบ่ เห็นบ่นั่น อุ้ย
อุ้ย
31
31ครับพี่น้อง
ไข่
เดี๋ยวให้ลองไปซิมมึงก่อนเด้อว่า เพิ่นสิมั่นทำใดมื้อนี้
<laughs>
เพราะว่าเป็นช่วงแรกอยู่
เท่าไหร่ละ31บ่
31ครับ
ว้านี่
32เนี่ย32 32
นั่น
33ครับ
นี่
34
อู้
เอา
ฮะ
35ที่นับแห้งเถอะ
เบิด35ตัว
ฮะ
โอ้ยนี่อุ้ยอันนี้
แน่
อุ้ย36
36นี่ล่ะ ทอดกรอบๆครับ
ขวนี่
หัวแกงเราไม่ 37
เออเนี่ย โอ้ย หนวกหูบ่ อ๋อเพิ่นอยู่เพิ่นก็สิขึ้นควยอีกดอก
แม่นเขาต้องถมครับต้องถมอ้าว
37
ไว้นี่เบ็ดเสร็จครับ37ตัว
โอ้ยเกือบ50ตัวห้วย
สถิติปีว่าหันเท่าใด
โอ้ย70พุ่น
82
เออ82หมของไอ้จืด
ของไอ้เฉิดครับ82ตัว
อันนี้สถิติอยู่ที่37แล้ว
37อยู่ครับมื้อนี้
ว้าว
ว้า
ตัวนี้
อันนี้ขวยบ่ใหญ่ครับพี่น้องแต่ก็หลุมเก่า หลุมเก่าปีที่แล้ว
มันก็มักดินล้วนๆแน่มันจังอยู่หลาย
แม่น พอแล้วครับ
หนึ่ง
อันนี้อาจสิบ่หลายปานใดดอก
เพราะว่า
แต่ก็ลุ้นกันก่อน
ขวยบ่ใหญ่หนึ่งหรอก ถ้าตีคันแม่นอันนี้ก็2-3ตัว
แม่น
นี่ ฮะ ฮะ
เห็นไหมเห็นไหม
สอง
สองแล้ว
ฮะ
เฮ้ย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 
สาม
สาม
เหมือนบ่
บ่มืด
น่ะ
นั่นสี่ห้วยแม่นบ่ล่ะ
สี่ บาดเจ็บ โอ้ตัวหัวมัน
ตัวว่างั้น
ฮะฮะฮะ
เห็นไหม ฮะ เบิดแล้วมั้ง เบิดแล้วผมครับ หาตัวครับ ลุยเลยครับ
เป็นหลุมเก่า ขุดง่ายแต่มันขานี่ใหม่เนาะ เห็นละลูกนี่ หนึ่ง สอง
นั่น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 
หลุมนี่มันเลิกแน่ก่อ
เลิกเลย
เฮ้ย
นี่
มันติดไปใส่
เฮ้ย
โอ้โห นี่โอ้ย มันมีอันสองแล้ว สาม
นี่ขุดเหลี่ยมนี่ออกเลยนี่
นั่นเหรอ
เฮ้ย
นั่นเหรอ สี่
สี่
โอ้ยขี้ดินมันไหลลงหลุมเก่ามันเลิก
นี่แต่ตัวงามๆเลยดิพี่น้อง ที่ล่ะ ปุ่นไง
คุยใหม่ หาตู้เจ็ดตู้ประมาณนี้แหละ
ประมาณนี้แหละเอาง่ายๆหลุมละ4-5ตัวนี่ถือว่าคุ้มแล้วครับพี่น้องช่วงใหม่ๆนี่เอาถมๆแห้งๆลอยๆเลิกๆเลย
หลายๆทุ่มแห้งๆ
ครับ ว่า
นี่อ้ายนี่ ก็ลองขุดหน่อยๆอีนู่นใหญ่ตัวนี้อีนู่นแดงใหญ่เห็นบอกกำลังไข่
ไข่
นี่โอ้สัมพอไข่อีนู่นอีกอ่ะ นี่
นี่ครับ
จะสิมีอีกบ่
แม่นเดี๋ยวลองซ้อมมึงก่อน
นี่
นั่น
อุ้ยว่าแต่อันนี้ ลองขุดบ่ถ่ายคลิปเบิ่งได้นี่
แม่น
นี่
เฮ้ย
อีคางกับอีใหญ่อยู่นำกัน
นี่กินนุ่นแดงกับกินนุ่นคัง
อยู่นำกัน
กินนุ่นแดงใหญ่
อู้
นั่นเยี่ยมใส่
เอ้า ว่า
ไม่
ลองนั่งเซามีแห้งลองขุดเบิ่งก่อน
นะ
เออ
อุ้ยใหญ่เสิร์ชใหญ่เสิร์ชหูเด้อนี่
แม่น
หามาให้เสิร์ชกับพี่จิมหูเลย ว่าเฮามาขุดอีนุ่นนี่อย่าบอกเล่าเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวก็คอมเมนต์
แม่นว่าล่ะมื้อแรกนี่กิ้งแหน่งกิ้งแหน่งกิ้งแหน่งมาซะน่ะ
ตัวหนึ่งตัวใหญ่ นี่
โอ้ย
อีนุ่นใหญ่ ดากเหลืองมันเลยได้นี่ อุ้ยเนาะ
นะ
นี่ก็บ่ใหญ่ปานใดดอก
หวยนี่ครับ
แต่ว่าหลุมเก่า
มาหลุมนี่ไอ้เฉิดขุด
ไอ้เฉิดบ่ได้ขุดเอื้อย
อันนี้บ่ถืออยู่
ไอ้เฉิดจะได้เรานั่งเสมอเตยอยู่ซ้ำใบบ่า
เฮ้ยหาบ่พื้นเล่าทั่วที่ทั่วแดน เราบ่ได้นั่งสำบาย ตั้งเทื่อเราก็เมียบเลย
ไปทางใดล่ะพูดมันหลวมไปพุ่น
พี่ลงไปทางพี่
มันหลวมไปพุ่นแหละ
เห็นแล้วครับมาแล้วพี่น้องเอา ลุ้นกันอีกแล้วใส่สวยๆตัวงามๆครับ นู่นขังสามแล้วพี่น้องเอามา นี่ครับอาจสิตัดช็อตไว้จังน้อยเพราะว่าเสียงเพลงเพิ่นมีครับ
สี่หา
หาแล้ว
อุ้ยหมดแต่น้อยตัวนี้
หมดแต่น้อยเอาออกเด้อปวด
เจ้านั่นเลย
นั่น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 
เจ้าหยิบออกไปหยังหมดแต่น้อย เจ้าหากว่าคนบ่เพ
กับบ่แพ้อยู่
โอ้ไข่มันสวดออกดากเกิน
ย่ำถึกตอนมันทางปวด มึงไตออกน้ำมือผมโอ้กล้อง
เดี๋ยวนั่นเท้า เอาโอ้ยอุ๊ย
บ่อยากหัว
เอาเบิ่งเดี๋ยวสินับใหม่
บ่อยากหัวเราะ
เดี๋ยวสิว่านี่เนาะเดี๋ยว
เดี๋ยวสิว่า ไปละพี่
นี่ เอามาหวี ติดถุงมือ
ก็ยังว่าตามจริงอะต้องเอาน้ำใส่กับคูมาเลย
หนึ่ ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด
เจ็ดแล้ว
เดี๋ยวใส่ก่อนเจ็ด
เอา
เจ็ดเหรอ ให้เหรอ
เห็นละ อีหยังอะ
เจ็ดเหรอให้เหรอดี แปด
เจ็ดแล้วแปด
โอ้ย
ตัวนี้คือจะบ่ได้ดอกคือแยกชิ้นส่วนเนี่ยนั่นได้อยู่
ตัวนั้นบ่นับ
คือขุดนี่มือหนักบ่ได้เด้อพี่น้องต้องโยไว้
เก้าบ่เก้า นั่น
แล้ว10
โอ้ย เพิ่นมีงาน เอาเสาลงหลุมก่อน
แม่นเสียงเพลงเขาก็ต้องขอโทษขออภัยนำเด้อพี่น้องเด้อ
บ่เพิ่นม่วนอยู่
นั่น เอา
โอ้ย
นั่นว้าย
จักเท่าไหร่ล่ะ
อารมณ์นี่บ่นับ
มาให้พี่น้องนับ
ให้พี่น้องนับเอา นั่นดิเห็นอยู่ดิ
อยู่ในหากอยู่ในหาก
ราก
อยู่ในอวก โอ้ โอ้ โอ้
ฮะ
โอ้อยู่น้ำหาก
พุดอยู่ในโกนพุ่นพี่น้องเลยลืบเลย เอาขึ้นมา นั่น
เท่าไรดอกบ่ได้นับเด้อตัวนี้
สิมีอีกอยู่ดินี่ คาดว่านี่
พูด
นั่น
บ่อยากซับหากปานใดนะ
แม่น
นั่น
ลังเทือนี่บ่แม่นลังเทือดอกทุกเทือที่ขุดนี่หนึ่งก็ต้องเสียบบ่ให้ ซับถึกอีนู่นสองก็บ่อยากซับหากต้นไม้หลายย่านเพิ่นตาย
ต้นนี้หากหน่อยๆก็บ่เป็นหยังคันแม่นนั่น
แม่น
นั่นคันหากจังซี่ก็อู้เสียมเฮานี่ตีมันสิ
แต่ว่าที่แน่ๆต้องถมครับ
นั่น
นั่น
อันนี้อยู่ หลุม
พุ่น
โอ้ย จังซี่ว่าใส่ถุงมือแล้วมันบ่
มันจับบ่ฮู้เรื่อง บ่ฮู้ว่าเฮาจับถึกตัวจีนู่น คาดว่า10ขึ้นอยู่ดอก
สิบอยู่ บอกแล้วว่าท่านเบิดหักข้อยกิน
บ่ทันเบิดดอกแต่ว่ามันเสียงเพลงผมเลยปิดช็อต
บ่
ครับ
โอ้ย ไห้ระวังหนึ่งโอ้ อุ้ย
นั่น
นี่ ปวดปวด หมุดตะหน่อยก็พ่อหมุดตะหน่อย
เสียดายแต่หลุมนี้บ่ได้นับนั่นล่ะแต่ว่าสถิติเฮายังค้างไว้อยู่ดอกว่า
ปิดพี่
ผมไว้แล้วครับมัน หมดแล้วล่ะ อ่ะ
โอ้ย
โอ้มีแต่ตัวใหญ่ๆตรงๆเลยนี่ปาดปาดปาด
โอ้ย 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 โอ้ยโอ้ย ปาด 1 2 3 4โอ้ยหาจักอีหยังดอก 6เดี๋ยว นี่
นั่น
7
เพลงเงียบแล้ว อะไร
6 7 8 มันโฆษณาอยู่ เดี๋ยว
เอาเร็วๆเฝ้าเห็นเนี่ย
อุ้ย
ตามเพลงมาทันว่านั่นเร็วๆเร็วๆ
นั่น 9
เก่าครับ
หาย10พ่อทายสำนีกับพ่อเดี๋ยวสิอันนี้
ฮะลุยกันต่อครับพี่น้อง
ถามเพิ่นปิดเพลง
เนาะ มึงในเปียง
อีนู่นมนก็มี กำลังไข่ดากสวด
กินนู่น
ดากสวด
มน กินนู่นแดงกินนู่นคัง เดี๋ยวซอกอยู่นะ
จังเห็นดูดิดดูดิดอยู่น่ะ
เพิ่นสิมีมาเป็นชุดดอกนั่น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 
นี่นะ
นั่นนั่น
จับก็บ่ถือโอ้ยงมก็บ่ถือ
ผมมึงหน้าจอนำเด้ย่าน แบบย่านภาพเพิ่นนั่น บ่นิ่งแหม เพราะว่า ถ้าท่านใดมึงผ่านทีวีสมาร์ท มันสิวิน
บ่วินแหงแต่ใหญ่แหงแต่บ่วินคันจ้อน้อยแหงแต่วินเอ้า
นะ
พูดเข้ามาอีกแล้ว
มาอีกแล้ว
เสาแหล่บ่
ตึมๆ นั่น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 จักเหลี่ยจักขาวละ
คันเสาแหล่บ่เท่าใดใดจันเพลงโบราณเพลงโบราณแหงแต่ลิขสิทธิ์หลาย สำนี่แหละค่ะพี่น้อง
สรุปยอดครับพี่น้อง
หยอดจะได้
คลิปแรกของปี67
พ่อขัวพ่อปนใส่บักม่วงอยู่
แต่เอามามึงในถุงกัน
แต่ละมือแต่ละเว้นเสาเจอกะสีพยายามหาสิ่งแปลกใหม่มาให้พี่น้องรับชมเด้อค่ะ นี่ ถือว่าหมานอยู่แต่กะบ่ท่านลงเบิดสุต้นนั่นนะปกติสิลงพรึบหลาย หลายแห้งแต่ว่าก็มีเป็นบางต้นเนาะค่ะเนาะนี่ เอากับพ่อ ได้กินได้อยากอยู่ลาไปก่อนสำหรับขุดจีนูนครั้งแรกในรอบปี67 ออกกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ค่ะสวัสดีค่ะ
ไปแล้วครับพี่น้องขอบคุณทุกท่านครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ